เปิดร้านนวดสปาให้ถูกต้องตามกฎหมายต้องทำยังไง เดี๋ยววันนี้แก๊ปมาเล่าให้ฟังครับ หลายคนที่อยากเปิดร้านนวดสปาให้ถูกต้องตามกฎหมาย มักจะมีข้อหนึ่งที่กังวลใจ คือเรื่องการขอใบอนุญาตให้ถูกต้องถูกไหมครับ แก๊ปมีข่าวดีมาบอกทุกคนครับ ตอนนี้ทางภาครัฐได้พัฒนาเว็บไซต์หนึ่งขึ้นมา ชื่อว่า bizportal.go.th ที่รวบรวมเอกสารและขั้นตอนทั้งหมดในการขออนุญาตธุรกิจร้านนวดสปามาไว้ในที่เดียวครับ โดยขั้นตอนการขออนุญาตเปิดร้านนวดสปาบนเว็บไซต์ BizPortal ก็ทำง่ายมากๆเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขั้นตอนการขออนุญาตจะมีดังต่อไปนี้ครับ 1. ยื่นคำขอผ่านระบบออนไลน์ 2. เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสาร 3. แนบภาพถ่ายเข้าระบบ 4. เจ้าหน้าที่ตรวจประเมินมาตรฐาน 5. แจ้งผลอนุญาตชำระค่าธรรมเนียม 6. ออกใบอนุญาต โดยขั้นตอนทั้งหมดจะใช้ระยะเวลาไม่เกิน 71 วันทำการ สำหรับการรับใบอนุญาต ร้านนวด ร้านสปา สามารถปริ้นได้เองผ่านทางระบบได้เลยครับ
เห็นไหมครับว่าทำได้ไม่ยากเลยสำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับถ้าธุรกิจของคุณอยู่ในกรุงเทพสามารถติดต่อได้ที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ แต่ถ้าร้านของคุณอยู่ต่างจังหวัด สามารถติดต่อได้ที่สสจ.หรือสำนักงานสาธารณสุขประจำจังหวัดของคุณนะครับและคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงเอกสารที่จำเป็นในการใช้ขออนุญาตเปิดธุรกิจร้านนวดสปา สำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรสามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวมีทีมงานมาตอบให้ครับ